สวัสดีค่ะ มาทราบผลฟุตบอลเมื่อคืนกันนะคะ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกก็ได้ครบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนมีแต่อยู่ที่ สอง คู่ ไปดูกันเลยนะคะว่า คู่ไหนเข้ารอบบ้าง เริ่มกันที่คู่ของเปแอสเซจากฝรั่งเศส พบกับไบเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี ซึ่งครึ่งแรก จบ สี่สิบห้า นาที ยังเสมอกัน ศูนย์ต่อ ศูนย์ เริ่มครึ่งหลัง นาทีที่ เจ็ดสิบแปด แชมป์ยุโรป ทีมล่าสุดได้เฮก่อน เดซิเล่ดูเอหาเหลี่ยมยิงยัดเสาแรก และท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสอง วิลเลียนปาโซ ผู้เล่นของเปแอสเซเข้าบอลหนักยัดใส่ เลออนโกเรตกา กรรมการชูใบแดงทันที เปแอสเซเหลือ สิบ คน ช่วงเวลาทดเจ็บ เปแอสเซมาเหลือ เก้า คนจากลูก้าเอลเรงน้องเดช ตัวสำรองมาโดนใบแดงอีกคน แต่ เก้า คนมาได้ประตูย้ำชัยจากอุสมานเดมเบเล่ หมดเวลา เปแอสเซชนะบาเยิร์นมิวนิกสองต่อศูนย์เข้ารอบตัดเชือกรอ พบกับผู้ชนะเรอัลมาดริดทีมดังจากสเปนเจอเสือเหลืองดอร์ทมุนด์จากเยอรมนี ผลปรากฏว่าเรอัลมาดริดชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อสอง ลูกแรกนาทีที่ สิบ กอนซาโลกาเซียชาร์จบอลตรงกรอบ หก หลา เรอัลมาดริดขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ อีก สิบ นาทีมาได้สกอร์ สองต่อศูนย์ จากฟรานกาเซีย หมดเวลา สี่สิบห้า นาทีแรก เรอัลมาดริดทิ้งห่าง สองต่อศูนย์ ส่วนครึ่งหลัง เรอัลมาดริดเบียดชนะแบบหวุดหวิดไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเปแอสเซในวันพุธที่ เก้า กรกฎาคมนี้